สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับวันนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปนะครับดูกระบวนการการทำงานของทีมบริการหลังการขายนะครับหลังจากที่ลูกค้าได้สั่งซื้อรถปั๊มจากบริษัท พี เอ็ม Pro ไปแล้วนะครับว่าจะมีวิธีการหรือขั้นตอนยังไงในการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถปั๊มของท่านยังสามารถใช้งานได้อย่างเป็นปกติอยู่นะครับเดี๋ยวตามมาดูพร้อมกันเลยครับเชิญ
ข้างล่างนี่
ครับหลังจากที่ท่านได้ชมคลิปวิดีโอเบื้องต้นไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเลือกใช้บริการของทีมบริการหลังการขายของบริษัท พี เอ็ม Pro นะครับรถปั๊ม เอฟ เวอร์ ดามนะครับรถปั๊มที่มีมืออาชีพคอยดูแลครับสวัสดีครับ